สวัสดี ค่ะ วันนี้เราก็จะไปชมกับน้ำ น้ำอะไรคะ
น้ำตก
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ใกล้จะถึงน้ำตกแล้วนะคะ
ก็จะถึงแล้วล่ะคะ
เดินไปตามนะคะ
เดินไปตามเลยค่ะ
เดินไปตามรอยรถค่ะ
ให้ตามรอยทุ่งนาไอตามคันนาเลยนะคะ
นี่ค่ะทุกคน
ไหนคะ
นะ
ไหน
น่าน่า
โอ้ น้ำตก น้ำตกบ้านนอก เราไม่มีภูเขานะคะ
หนูอยากดูหนูอยากลงไปดูค่ะ
เรามีน้ำตกนะ มีคนอยากลงน้ำตก ใครอยากลงน้ำตกยกมือขึ้น
นี่คือแบบว่าต้องถอดรองเท้าดีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมันลื่นค่ะ
เดี๋ยวละค่ะ
แล้วเอาขากางเกงขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเปียกค่ะ
ค่ะ นี่
พร้อมมากเลยใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
กับการที่จะลงไป จะลงไปทำไมคะ
มัน จะลงไปจับ
ลงไปเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ทางมันก็จะชันๆหน่อยนะคะ ทางลงน้ำตกเรา เอื้อ เอื้อ
นี่นะคะค่ะ เลย
ไปเลย ถอดรองเท้าด้วยค่ะ ระวังลื่นนะคะ ลื่นล้มหัวแตกนะคะ
ดูปลาพ่อนี่ไงลูกปลา
เออ ลูกปลา เอาไป
เออ ปลาปลา ไม่ไม่ไปนะใช่หนูไปโอ้ปลา ดูพ่อปลา
ลูกปลาฮะ
อืม
ปลาช่อนตัวเล็กๆ
จับดิ
ไม่จับหรอกค่ะ
เธอจับไม่ได้
ไปค่ะ เดินไปดูฝั่งนู้นเยอะเลยค่ะ
ไหนคะ
นู่นไงคะ
เราต้องเดินระวังหน่อยนะคะ
เดินดีๆนะคะ โอ้ดูโอ้ นี่ปลาไปหมดเลย
ทุกคนคือ เราก็จะพามาดูตรงนี้
ไปดูตรงไหนล่ะคะ
ตรงนี้มันก็จะมีปลาเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันจะเป็นปลาหลายชนิดนะคะซึ่งตัวนั้นจะเป็นปลา อะไรคะ
ปลาช่อน
เสียงตรงนี้ก็เป็นปลาหมอ
ปลาหมอ
และทุกคนคิดว่าปลาไหนแตกต่างกัน เลื่อนมาก คือแบบว่านี่เรามาทำโครงการ
น้ำเย็นไหมคะ
เยี่ยมมากแต่ว่าสนุกนะ
ไปขึ้นไป ขึ้นไปบายบายผู้ชมตรงน้ำตกนะก็จะถ่ายรูป ก็จะจบวิดีโอแล้ว เดี๋ยวดีๆ เอาบอกลาท่านผู้ชมก่อนค่ะว่า อี พี นี้เรา ไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ